ก็กลับสวัสดีครับสำหรับวันนี้อยู่กับหมวกกันน็อค Real Helmet นะครับผมตัวนี้จะเป็นมาในรุ่นของโมเดล Storm R นะครับผมซึ่งเป็นตัวกราฟิกลายใหม่นั่นเองแต่เป็นโมเดล Storm รุ่นเก่าอยู่ ตัวนี้จะเป็นสเปคหมวกที่ยกคางได้นะครับผมแว่นสองชั้นชิวหน้าเป็นสีรุ้งนะครับผมด้านในมีแว่นดำ ตัวใช้งานจะอยู่ทางด้านนี้ นี่เลย เราดูในส่วนของด้านบนนะครับผมตรงนี้จะเป็นช่องลมเข้าเปิดปิด นี่ตัวเลื่อนนะครับ แล้วก็ด้านหน้าอีกหนึ่งจุดเลื่อนขึ้นเลื่อนลง นี่ สีของชิลตัวนี้จะเป็นลุ้งเลยนะครับผมจะเป็นตัวนี้นี่ ผมยกให้ดูหน่อยหนึ่งอ่ะให้แสงมันลอดผ่านจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ สำหรับคนที่ขับขี่ตอนกลางคืนก็ไปหาซื้อชิลแยกออกมามันมีสีใสขายเนาะมันจะมีใสขายด้วย ก็ต้องไปซื้อแยกกันเอาสำหรับคนที่ขับขี่ในตอนกลางคืนนั่นเองนะครับ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของด้านหลังนะครับผมตัวนี้มาตรฐานจะเป็น อี ซี อี แล้วก็เป็นมกนะครับ น้ำหนักที่เคลมมาจากโรงงานจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กรัมบวกลบ ตามนี้เลยที่ผมถืออยู่นี่จะเป็นไซส์ L นั่นเอง วิธีการใช้งานยกคางจะเห็นปุ่มสีแดงๆตรงใต้คางตรงนี้นะครับบีบลงไปแล้วก็ยกขึ้นมา แบบนี้เห็นไหม มันก็จะยกคางแบบหล่อๆได้แบบนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว ล็อกไม่ให้ตัวคางมันดีดลงมานะครับก็สามารถใช้งานก็แค่ดีดขึ้น ตัวคางมันจะไม่ดีดลงมาตอนที่เราปลดล็อกไว้ ไม่ใช้งานก็กดปิดปุ๊บออกแรงนิดนึงก็ปิดออกมาได้ เห็นไหมปิดคาง นี่นี่นะ ตัวนี้ก็เวลาเปลี่ยนชิลผมบอกเลยว่าตัวนี้ก็เปลี่ยนง่ายๆนะครับผมก็แค่กดตรงนี้เห็นไหมจะมีตัวล็อกชิล เลื่อนลงมานิดเดียวดีดออกนิดเห็นไหมครับ ตัวนี้สำหรับปัญหาที่เคยเจอนะคือเราต้องมาพยายามขันน็อตตัวนี้ให้แน่นถ้าเกิดว่าไม่แน่นคือ ตัวคางมันชอบหลุดนี่นะเห็นไหมพอเวลาผมยกเห็นไหมครับ ตัวคางมันจะเป็น ยกแบบนี้ เห็นไหม พยายามเช็คตรงนี้ขันให้แน่นด้วยนะครับผม นี่วิธีใส่ก็ดีดกลับไปที่เดิม เห็นไหม ก็เปลี่ยนง่ายๆครับเหมือนเหมือนกันทั้งซ้ายและก็ด้านขวา มาดูในส่วนของใต้หมวกกันบ้างนะครับผม ตัวนี้ มาพร้อมกับตัวแผ่นกันลมใต้คางนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นแบบกระดุมยึด นี่นะครับมันดึงออกมาได้ เห็นไหมจะเป็นแบบกระดุม เป็นแบบเป๊กเห็นไหมครับ จะเป็นเป๊กแบบนี้ นี่ดึงออกมาได้ก็ระวังมันหลุดนะครับผมบางทีเรายกคางแล้วมือไปโดน ก็พยายามติดให้มันแน่น แล้วก็ในส่วนของสายรัดข้างที่ให้มาจะเป็นแบบกิ๊ฟล็อกนะครับผมหรือ step lock นั่นเอง และแน่นอนครับผมสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับช่องเว้า สำหรับติดตั้งบลูทูธ จะอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับช่องเว้า นี่มีช่องนี้ช่องเว้าก็ติดบลูทูธ ติดตัวรับตรงนี้แต่มันจะติดไอ้รุ่นเนี้ยไอ้รุ่นที่ทำตัวแว่นดีดไว้ด้านข้างเนี่ยมันจะติดต้องขยับนิดนึงไม่ก็ไปติดอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็ไปหาวิธีติดกันเอาเอง แล้วก็ตัวนี้นวมถอดซักได้สามชิ้นแก้มซ้าย แก้มขวา แล้วก็นวมตรงกลาง เห็นไหมครับนวมตรงกลาง ด้านในจะเป็นโฟมซ้อร่องด้านในจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูลายของหมวกตัวนี้ ชัดๆนะครับผมแน่ ตัวนี้จะเป็นในกราฟิกของ Grey Red นะครับผมจะเป็นสีเงาทั้งใบจะเป็นสีเทาตัดด้วย สีแดงน้ำเงินขาวเทาประมาณนี้ แต่ตัวหมวกทั้งใบจะเป็นสีเงาสีพื้นเป็นสี เทาเงา นี่นะครับด้านหน้าหมวก ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านหลัง นี่ สำหรับรุ่นนี้อุปกรณ์ที่มาพร้อมในกล่องก็จะมีตัวหมวก ชิลเป็น สีรุ้ง มีถุงใส่หมวกมาให้หนึ่งใบ นี่นะครับถุงใส่หมวกของเรล และก็คู่มือ รุ่นนี้ก็จะมาอยู่ประมาณ แค่นี้ครับผมก็คลิปนี้ครับมันจะมีประมาณเท่านี้ครับขอบคุณครับ